เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะเล่าวันนี้บอกว่าเป็นเรื่องการแก้ปัญหาบริหารด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งคุณครูก็เดินมาบอกตัวดิฉันว่าผอ.คะ หนูจะพาเด็กไปทัศนศึกษาที่ไบเทคบางนา ผอ.จะให้ไปหรือไม่ให้ไปคะ คำตอบของดิฉันคือให้หรือไม่ให้ ถ้าให้คุณครูไประยะเวลาที่เหลือเพียงสองสัปดาห์เนี่ยคุณครูจะเตรียมการทำไหมทุกอย่างจะเรียบร้อยไหมถ้าไม่เรียบร้อยเกิดอะไรขึ้น ความรับผิดชอบไม่พ้นผู้บริหาร แต่ถ้าให้ไป แต่ถ้าไม่ให้ไป คุณครูก็จะเกิดความรู้สึกเสียใจ เอ๊ะเราจะทำงานแล้วทำไมผอ.ไม่อนุญาต ไม่สนับสนุน เพราะฉะนั้นวิธีการของดิฉันในการแก้ปัญหาครั้งนี้ ก็คือใช้วิธีการตัดสินใจร่วมกันอยู่บนฐานหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง นะคะโดยเริ่มต้นตั้งแต่ เชิญคุณครูทั้งกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เรามากำหนดเป้าหมายของการไปทัศนศึกษาครั้งนี้ร่วมกัน แล้วกำหนดวิธีการที่จะดำเนินงานเนี่ยร่วมกัน แล้วก็วิเคราะห์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินงานการกำหนดเป้าหมายก็กำหนดเป้าหมายตั้งแต่ว่าม.ต้นเราต้องการให้เด็กไปสืบค้นความรู้อะไร ในแหล่งที่เราจะไปเรียนรู้ม.ปลายนี่โตแล้ว แค่สืบค้นอย่างเดียวคงไม่ได้ต้องให้วิเคราะห์ความรู้ เขาก็ต้องวิเคราะห์ความรู้กับ วิชาที่เขาเรียนมา แล้วนอกจากนั้นเราก็บอกว่าเด็กของเราเนี่ยเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาตลอดเพราะนั้นเด็กจะต้องวิเคราะห์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการทำงานของตนเอง แล้วก็บอกคุณครูว่าหลังจากนั้นคุณครูจะต้องเอาใบงานที่เด็กวิเคราะห์ เด็กสืบค้นความรู้มานะเอาไปให้ผู้ปกครองอ่าน เพราะว่าถ้าผู้ปกครองอ่านแล้วผู้ปกครองก็จะได้ทราบว่าการที่ผู้ปกครองต้องเสียสตางค์เพิ่มขึ้นน่ะ อ่ะมันเหมาะสมไหมแล้วให้ผู้ปกครองคอมเมนต์กลับมา เราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราเอาเป้าหมายที่กำหนดไว้เนี่ยมันบรรลุหรือไม่บรรลุ แล้วเราก็กำหนดบอกว่าถ้าเด็กไม่ เอ่อไม่ไม่ทำงานส่ง เราลงโทษเด็กโดยว่าไม่ให้ไปทัศนศึกษาอีกเลย นี่วิธีการที่จะมาวางแผน เราก็จะมาวิเคราะห์ของความพอประมาณพอประมาณในเรื่องของเวลาเวลาที่จะต้องดำเนินการไม่ว่าในเรื่องของการที่จะต้องขออนุญาตผู้ปกครองติดต่อรถติดต่อทำประกันทุกอย่างเลยเวลาเพียงพอไหม ในงบประมาณที่จะต้องใช้เท่าไหร่ ตรงนี้ที่คุณครูจะต้องวิเคราะห์แล้วเหตุผลล่ะเหตุผลเราจะเลือกรถไปรถชนิดไหน จะเลือกยังไงทำไมเราถึงต้องไป คุณครูก็จะต้องตัดสินใจตรงนี้ แล้วภูมิคุ้มกันนะภูมิคุ้มกันที่จะสร้างตรงนี้คุณครูจะต้องวางแผนว่าเมื่อเด็กไปกันเยอะๆคุณครูจะต้องมีปฏิทินเวลาที่กำหนดไปร่วมกัน งานที่จะต้องทำต้องรู้ร่วมกันทั้งหมด เพื่องานจะได้เรียบร้อยนี่เงื่อนไขความรู้ทั้งเงื่อนไขความรู้ของคุณครูและของเด็กของเด็กก็คือความรู้เดิมที่จะต้องไปต่อยอดกับความรู้ใหม่แต่เงื่อนไขความรู้ของคุณครูก็คือรู้กฎระเบียบของกระทรวงในการพาเด็กไปทัศนศึกษา แล้วเงื่อนไขคุณธรรมล่ะที่คุณครูต้องการไอ้ที่คุณครูจะต้องเสริมสร้างให้เกิดกับเด็กบอกทุกเรื่องเลยคุณธรรมคือการที่ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนแต่ในที่นี้ที่เราไปเราบอกเราต้องเน้นในเรื่องที่เป็นพิเศษก็คือเรื่องความรับผิดชอบเรื่องตรงต่อเวลาและข้อสำคัญคือเรื่องความซื่อสัตย์เพราะถ้าเด็กไปแล้วเด็กไปลอกเพื่อนมาเราไม่บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้แน่หลังจากวางแผนกำหนดร่วมกันเรียบร้อยแล้ว ก็บอกคุณครูว่าพี่อนุญาตให้ไปแล้วเราทำตามที่เราตกลงกันแล้วคุณครูจะว่ายังไงแล้วก็มาบอกพี่ด้วย วันรุ่งขึ้นคุณครูก็มาบอกผอ.ค่ะ พวกหนูไม่ไปกันแล้วค่ะ อ้าวถามว่าสาเหตุเพราะอะไรล่ะ พวกหนูวิเคราะห์กันแล้ว ว่าเวลาที่เหลืออยู่นั้นไม่พอกับจำนวนงานที่หนูจะต้องทำจะต้องเตรียมการเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะงดไม่ไปทัศนศึกษา แต่สิ่งที่ได้ไม่ใช่แค่ว่าดิฉันได้แก้ปัญหาว่า เราจัดการเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้แต่สิ่งที่ได้นอกเหนือจากการแก้ปัญหาตรงนี้ของดิฉันก็คือคุณครูได้บทเรียนและก็ได้หลักคิดในการทำที่จะทำงานในครั้งต่อไปของคุณครูค่ะ